เส้นทางฝน พายุเข้าไทยปี 66 พายุฝนฟ้าคะนองมีเซอร์ไพรส์พื้นที่ตก เริ่มมาแล้วคืนนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็นวันพุธที่ 23 สิงหาคม ซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมโมเดลการคาดการณ์ฝนล่วงหน้านะครับของ GFS windy.com ซึ่งเป็นโมเดลการไล่เรียงนะครับในช่วงประมาณ การคาดการณ์เนี่ยก็ประมาณครึ่งเดือนได้เนาะเป็นโมเดลในระยะไกล แต่มันจะเป็นโมเดลอย่างหยาบๆนะครับ มันไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่เนาะตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคมเป็นต้นไปเลยนะครับ จนถึงประมาณวันที่ 5 กันยายน ซึ่งจากการไล่เรียงโมเดลแล้วนะครับ จากโมเดล GFS windy.com ซึ่งหลายคนนะครับในช่วงนี้ก็บ่นเข้ามาหลายคนเลยนะครับว่าพายุจะเข้าเมื่อไหร่ ถ้าพายุไม่เข้าจะได้รับฝนไหมปีนี้ เพราะปริมาณฝนที่ตกน้อยซะเหลือเกิน ตกอย่างไรก็ไม่พอได้รับน้ำในการทำเกษตรกรรมสักทีเนาะ บางทีก็มืดมาอ้อมซ้ายอ้อมขวาอ้อมหน้าอ้อมหลัง ขึ้นบนลงล่างบางทีเมฆมืดมาแทบจะถล่มทลาย ก็สลายหายไปกับตา ไม่มีวี่แววที่จะตกเลย เดี๋ยวแอดมินจะพามาดูในด้านของ การก่อตัวของพายุและหย่อมความกดอากาศต่ำกันนะครับ ซึ่งภาพที่ทุกท่านเห็นในขณะนี้นะครับ ในช่วงประมาณปลายเดือนนี้จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำ ที่จะก่อตัวนะครับ อยู่บริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ทางตอนบนๆหน่อยนะครับ ซึ่งถ้าก่อตัวบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ทางตอนบนๆเนี่ย แนวโน้มสูงเลยนะครับที่จะก่อตัวและเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่ประเทศจีนทางตอนใต้เนี่ยก็มีสูงนะครับ ส่วนพื้นที่ประเทศไทยเนี่ยก็ต้องรอในด้านของพายุกันต่อ ซึ่งในช่วงนี้นะครับในระยะไกลเนี่ยจนถึง 5 กันยายน ยังไม่มีแนวโน้มที่จะก่อตัวของพายุเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวใกล้กับพื้นที่ประเทศไทยก็จริงนะครับ ในด้านของการเคลื่อนตัวเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันเคลื่อนตัวแค่เข้ามาใกล้นะครับ แต่ไม่สามารถเข้าสู่พื้นที่ประเทศไทยได้เลย เนื่องจากความชื้นของบริเวณประเทศไทยยังมีน้อยนะครับ บวกกับปีนี้เป็นปีของสภาวะเอลนีโญก็เหมือนที่ว่านะครับว่าฝนทำไมถึงน้อยตกแต่ละทีไม่พอได้รับน้ำเลย บางพื้นที่นานทีมาตก แต่ตกนานทีแทนที่จะเทลงให้มีน้ำนะครับ แต่น้ำกลับไม่มีครับ มีก็ เล็กน้อยรินๆโปรยๆพอแสบผิวคันผิวระคายผิวบางพื้นที่ก็ไม่พอที่จะได้รับน้ำเลยนะครับลองน้ำไม่ได้พอขันไม่ได้พอช้อนเลยนะครับเป็นในหลายพื้นที่เลยนะครับประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ประเทศไทยที่เป็นเช่นนี้ในช่วงนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ซะเหลือเกินนะครับไม่รู้ว่าจะทำยังไงเนาะในด้านของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรก็ขึ้นบินปฏิบัติการให้นะครับในช่วงนี้เขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับบินปฏิบัติการช่วยเหลือกันอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้เนี่ยที่เน้นย้ำการบินปฏิบัติการก็คือจะเป็นในช่วงของ บริเวณพื้นที่เขตทุ่งกุลาร้องไห้ก่อนนะครับที่ได้รับประสบกับสภาวะวิกฤตในด้านของน้ำในช่วงนี้นะครับและอยู่ในด้านของนอกเขตชลประทานนะครับต้องการน้ำซะเหลือเกินในช่วงนี้ ส่วนพื้นที่โคราชชัยภูมิในช่วงนี้ก็เริ่มมีฝนเข้ามาแล้ว แต่ตกนานทีเนาะเพิ่งตกต่อกัน2วันบางพื้นที่ก็ตกแค่วันเดียวและบางพื้นที่ก็ยังไม่ตกเลยนะครับกรุงเทพหลังจากเว้นไป หลายเดือนเลยนะครับ 3-4 เดือนฝนก็เริ่มตกลงมาแล้วตกจากอะไรครับเพราะว่า ในรอบที่ผ่านมาน่ะคือมันเป็นรอบของการสวิงตัวลงมาของร่องมรสุมที่มันเลื่อนลงมานะครับจากพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยเนี่ยตอนบนของภาคเหนือตอนบนของภาคอีสานเนี่ยหรือประเทศจีนทางตอนใต้เนี่ยมันก็จะค่อยๆสวิงตัวคือขยับขึ้นลงนะครับในด้านของการสวิงตัวในรอบที่ผ่านมา 1-2 วันเนี่ยคือการสวิงตัวลงยังไงครับลงค่อยๆลงมาขยับลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนถึงในด้านของบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานทางตอนบนบางส่วนพาดมาที่อีสานทางตอนกลางนะครับบางส่วนพาดมาที่บริเวณพื้นที่ภาคกลางทางตอนบนแต่ส่วนใหญ่นะครับภาคกลางทางตอนบนไม่ค่อยพาดเท่าไหร่นะครับก็จะพาดมาที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานลงมานะครับลงมาก่อตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำหย่อมหนึ่งนะครับที่อยู่บริเวณพื้นที่ประเทศเวียดนามทางตอนบนและอีกหย่อมหนึ่งอยู่บริเวณพื้นที่ไหนครับพี่น้อง อยู่บริเวณพื้นที่ประเทศ เมียนมานะครับ ดังนั้น2หย่อมที่พาดลงมาก็จะดึง ฝนไงครับดึงฝนจากด้านตะวันตกของประเทศไทยนะคือฝั่ง ทะเลฝั่งอันดามันนำความชื้นเข้ามาทั้งกลุ่มฝนกลุ่มลมกลุ่มเมฆเราได้ยินข่าวนะครับแต่ไม่ค่อยบ่อยครั้งเนาะเพราะว่าช่วงนี้เข้าสู่ฤดูฝนก็มีนะครับในด้านของลมกระโชกแรงที่เข้ามาได้ในบางพื้นที่ที่มีความแห้งแล้งที่ฝนไม่ตกเลยครับอากาศร้อนสะสมอากาศร้อนจัดร้อนนานไม่มีฝนเลย2-3 เดือนมีก็มีพอสักๆดินลายๆแป๊บหนึ่งก็หายไปประมาณนี้ครับก็เกิดลมกระโชกแรงได้เหมือนกันนะครับก็ลักษณะก็คือพายุฝนฟ้าคะนอง ก็จะมีแบบลมกระโชกแรงมี ฝนตกหนักฟ้าร้องฟ้าแลบเหมือนกับพายุฤดูร้อนได้เลยนะครับแต่อาจจะไม่รุนแรงเท่านะครับแต่บางพื้นที่ที่ไม่มี แต่ในบางพื้นที่ที่ไม่มีฝนเลยก็อาจจะรุนแรงเท่าได้นะครับแต่พื้นที่ส่วนใหญ่ของภาคเหนือภาคอีสานที่มีฝนตกฟ้าคะนองลงมาบ่อยครั้งก็ส่วนมากก็จะไม่เกิดในด้านของ ลมกระโชกแรงที่มีลักษณะของความรุนแรงขนาดนั้นนะครับ ก็ลักษณะของการพาดลงมาเนี่ยก็จะจึงทำให้บริเวณพื้นที่ชัยภูมิโคราชที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับที่ไม่มีฝนเนาะจากร่องที่เลื่อนลงมาพาดผ่านเนี่ยก็จึงทำให้มีฝนเข้ามาเนาะดังนั้นนะครับยินดีด้วยเลยนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ชัยภูมิโคราชที่เริ่มบางพื้นที่ตกต่อกัน2วันนะน้ำแบบเต็มท้องทุ่งเลยนะครับก็เห็นเพื่อนสมาชิกเอาลงเนาะสมาชิกเพื่อนที่เป็นเพื่อนใน Facebook เอาลงก็มีนะครับแต่ในบางพื้นที่ฝนก็ตกบ่อยจริง ฝนก็ตกแรงจริงโดยเฉพาะอีสานทางตอนบนโคราชชัยภูมิก็เริ่มแล้วนะครับช่วงนี้แล้วในช่วงนี้ร่องไปไหนขยับขึ้นอีกแล้วนะครับค่อยๆเลื่อนขึ้นไปอยู่บริเวณพื้นที่ทางตอนบนๆของภาคเหนือทางตอนบนๆของภาคอีสานนะครับคือบริเวณพื้นที่ประเทศลาวทางตอนบน ประเทศเมียนมารวมถึงประเทศเวียดนามหย่อมอยู่บริเวณเวียดนามตอนบนและหย่อมอีกลูกอีกตัวจะอยู่บริเวณพื้นที่เมียนมาตอนบนๆนะครับเป็นร่องพาดลงมาบริเวณนั้นดังนั้นน่ะในด้านของร่องและหย่อมก็เคลื่อนห่างไกลจากประเทศไทยนะครับในช่วงนี้ในด้านของมรสุมก็มีกำลังอ่อนถึงปานกลางซึ่งฝนที่เข้ามาในแต่ละครั้งเนี่ยที่ พัดเข้ามาบริเวณพื้นที่ประเทศไทยในช่วงนี้ก็จะมีลักษณะของการตกแบบ ถ้าพื้นที่ไหนได้ตกเนี่ยก็จะตกนานตกแช่แต่มรสุมนะมีกำลังอ่อนถึงปานกลางจึงมีฝนตกหนักได้แค่ในบางพื้นที่อะครับไม่ทุกพื้นที่ก็คือเป็นจุดเล็กๆอะส่วนใหญ่พื้นที่ที่ตกแช่ก็จะเน้นเป็นฝนรินฝนปานกลางแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝนรินถามว่าพื้นที่อุบลตกไหมอุ้ยเมื่อวานนี้อ่ะในตัวเมืองอุบลนะครับตกดีมากเลยตกแบบ ได้น้ำได้เนื้อเลยครับแล้วตอนกลางคืนก็ตกลงมาอีกประมาณช่วงเที่ยงคืนน่ะก็เริ่มตก เริ่ม ตกลงมาแล้วก็มีฟ้าแลบฟ้าร้องฝนตกรินสลับปานกลางเป็นช่วงๆจนถึงเช้าเลยนะครับโอ้ยดีจังเลยแต่ว่าส่วนพื้นที่ศรีสะเกษนี่ถามว่าตกไหมไม่ตกมา1วันแล้วครับก่อนหน้านั้นตกครับแต่ว่าไม่ได้ตกหนักตกแรงอะไรเนาะเป็นฝนเล็กน้อยไม่พอได้รับน้ำหรอกครับตกก็ได้น้ำหน่อยก็ประมาณกะละมังหนึ่งประมาณถังหนึ่งประมาณนี้ถังเล็กๆอะครับประมาณนั้นก็พอเปียกพอชุ่มแต่ถามว่ามีน้ำหว่านปุ๋ยไหมก็ยังไม่มีน้ำนะครับหลายพื้นที่เลยแอดมินดูข่าวในทีวีบ้างเนาะในพวก Facebook อ่ะพวกคลิปเรียวอ่ะที่ช่วงนี้ดังๆกันนะครับ ก็มี หลายพื้นที่ต้นข้าวแห้งตายบางพื้นที่แห่นางแมวได้ยินข่าวว่า7วันต่อกันเลยวันที่7ค่อยมีฝนบางพื้นที่แห่นางแมว3วันต่อกันบางพื้นที่ก็แห่นางแมววันหนึ่งก็มีฝนตกฟ้าคะนองลงมาไม่รู้ว่าเกี่ยวกันไหมกับช่วงนั้นที่มันมีร่องมรสุมเลื่อนลงมาพอดีอะครับแต่ ถามว่า มันก็เป็นความเชื่อนะเนาะก็ ความเชื่อในแต่ละพื้นที่มันเป็นวิถีโบราณวิถีประเพณีของชาวบ้านนะ ก็สร้างความสามัคคีเนาะก็สามารถทำได้ ทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองลงมาก็ดีนะครับ สร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นเนาะ แต่ถ้าจะให้ดีต้องช่วยกันปลูกป่าด้วยเนาะเพราะว่าผืนป่าจะคืนธรรมชาติคืนฝนตกฟ้าคะนองลงมาอย่างต่อเนื่องซึ่งพื้นที่ฝนดีๆหน่อยในช่วงนี้นะครับก็จะมีบึงกาฬหนองคายสกลนครนครพนมบางพื้นที่ก็เริ่มมีน้ำในการทำเกษตรกรรมแล้วโอ้อิจฉาจังเลยหลายคนก็บ่นเข้ามาว่าโอ้ตกแต่ที่เดิมๆเนาะพื้นที่อื่นก็ไม่ตกเลย โอ้แอดมินก็อยากแบ่งฝนไปให้เนาะขนาดบ้านแอดมินเองก็ยังไม่มีน้ำหว่านปุ๋ยเลยช่วงนี้ประมาณ 70% น่ะที่มีน้ำในการหว่านปุ๋ยต้นข้าวนะครับที่นาลุ่มเนาะนาแอดมินก็มีประมาณ4นานะประมาณ2นานะก็ พอที่จะหว่านปุ๋ยได้เนาะแต่ว่าอีก2นามันเป็นนาดอนนาที่โนนๆนะครับมันก็จะยังไม่มีน้ำในการหว่านปุ๋ยถามว่าหว่านได้ไหมหว่านได้แต่มีความเสี่ยงถ้าฝนไม่ตกลงมาล่ะครับปุ๋ยก็มันก็จะเป็นก้อนไม่ละลายมันก็จะเค็มข้าวมันไม่ได้น้ำตายแน่นอนครับตายยืนต้นตายหมดแน่นอนดังนั้นทำอะไรไม่ได้ปล่อยไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปทำอะไรเลยต้องรอแต่ฝนนะครับถ้าไม่มีฝนมาน่ะไม่ได้หว่านแน่นอนปุ๋ยถามว่ามันเลยช่วงหว่านมันแล้วไหมรอบแรกหว่านเลยช่วงหว่านมาแล้วแต่มันไม่มีน้ำอะครับมันหว่านไม่ได้อะก็น่าจะไม่ได้หว่านนะช่วงเนี่ยคือช่วงหลังแล้วมันเลยช่วงระยะเวลาหว่านมาแล้วเนี่ยแต่ว่าช่วงหลังนี่ก็ไม่รู้ว่าจะมีน้ำไหมอ่ะเพราะว่ามันไม่มีแนวโน้มที่จะมีพายุที่จะเคลื่อนตัวเข้าไทยเลยช่วงนี้ ไม่เหมือนในทุกๆปีอะครับไม่รู้ว่าจะมีไหมแต่ถึงอย่างไรอะโมเดลมันก็เปลี่ยนแปลงได้เสมอครับสามารถที่จะเปลี่ยนจากพื้นที่ที่มีฝน ก็อาจจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นร่องอาจจะเลื่อนร่องจะเลื่อนลงมาแน่นอนครับประมาณเนี่ยแหละนี่แหละปลายเดือนเนี่ยไปปลายสิงหาเนี่ยสิ้นเดือนสิงหาเนี่ยกันยาก็จะเลื่อนลงมาถี่ๆแล้วอะครับฝนก็จะเริ่ม เข้ามาแล้วก็พอได้ ก็น่าจะพอได้น้ำในการทำเกษตรกรรมบ้างนะครับ ก็คิดว่าถ้าไม่มี ปลายสิงหาแล้วก็ช่วงกันยานี่คือหมดเลยนะครับปีนี้อย่าไปหวังอะไรเลยเพราะว่าเอลนีโญแรงมากปีนี้ ดังนั้นนะครับก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับในทุกพื้นที่เนาะ ขอให้มีฝนตกฟ้าคะนองลงมาก็ลุ้นในด้านของการก่อตัวของพายุแต่ว่าในช่วงนี้ยังไม่มีสัญญาณเลยครับขนาดโมเดลอย่างหยาบของ GFS เนาะ Tropical Thai Bit ยังไม่มีในด้านของพายุเลย แล้วโมเดลละเอียดอย่าง ECMWF นี่คือยากอะครับ ไม่มีแนวโน้มเลย แต่โมเดลมันก็เป็นในระยะไกลอะสามารถมีการเปลี่ยนแปลงได้เนาะตามข้อมูลที่นำเข้ามาใหม่อะครับ ถ้าใครยังสงสัยยังมีความสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ ดินฟ้าอากาศก็สามารถถามเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ หรือถ้าหากไม่กล้าถามก็ทักเข้าไปสอบถามจากกรมอุตุนิยมวิทยาได้โดยตรงก็ได้นะครับผม เป็นกำลังใจให้ทุกพื้นที่นะครับ
ต่อไปนินจะพาไปดูในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก 23 สิงหาคม 2566 ตั้งแต่ 18 นาฬิกาของคืนนี้จนถึง 18 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้บริเวณพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักพื้นที่สีเหลืองบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี กาญจนบุรี จันทบุรี ตราด สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ซึ่งปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนในคืนนี้ ฝนมากสุดจะอยู่ที่ 70% ที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคอีสาน รองลงมาภาคเหนือ ภาคตะวันออก และภาคกลางฝน 60% ส่วนภาคใต้ฝน 30% นะครับ และจะมีฝนตกหนักเข้ามาบางพื้นที่ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคใต้ฝั่งตะวันออก ภาคเหนือในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้จะมีฝนตกฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน และตาก อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 32-37 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ ตกหนักบางแห่งบริเวณหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 32-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนอง60%ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี และกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศา และสูงสุด 35-36 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีฝนตกฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ตกหนักบางแห่งบริเวณนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา และสูงสุด 32-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนตกฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศา สูงสุด 33-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนตกฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ ตกหนักบางแห่งบริเวณสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 33-37 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝน30%ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา สูงสุด 32-34 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร ดังนั้นขอทุกท่านติดตามประกาศ พยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับ ซึ่งทางช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ จะนำข้อมูลข่าวสารมาประกาศแจ้งเตือนให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ